โอ้ โอ้ โอ้พอแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้แบบนี้โอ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 ้ สวัสดีครับผมมายแมนเนนนะครับวันนี้โอ้โหดูเรามีโลงศพสามโลงนะเว้ยวันนี้เราไม่ได้แบกโลงนะครับวันนี้เราจะแข่งอยู่ในโลงศพโลงมีสามโลงนะครับแต่ว่าเรามีห้าคนเพราะฉะนั้นเราต้องคัดเลือกว่า สามคนโชคดีใครจะลง
ใคร
อ๋อลงไปนอน
ในโลง
อ่า
เฉยๆใครโชคดีได้ลงไปนอนเฉยๆ
นี่ลง ก็หา หามาเพิ่มอีกคนนึงแล้วก็ลงลงละสอง
โอ้ตายเลย โอ้ยแบบนั้นตายนะ
เดี๋ยว
อยู่อยู่เดียวอยู่ดีๆก็พูดอีกแล้ว
พี่พี่ลงเองไหม
เออ
อยู่ดีๆก็พูดอีก
เฮ้ยถ้าอย่างนั้น
ไม่เอาดิอยู่ดีก็พูด
ผมขออยู่กับชาร์ป ชาร์ปตัวเล็กไม่ไม่ไม่ได้เพราะว่าถ้าทุกคนลงในโลง
หลงแตกพอดี
มันจะไม่มีใครมาเป็นกรรมการเกมเราไงเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่า สังเกตตรงนี้นะครับเราตัดรูก็เอาเป็นว่าสามคนลงโลงศพอีกสองคนที่รอดจะเป็นสองคนที่มีหน้าที่ที่จะทำให้สามคนนี้ทรมานและยอมแพ้
อ่ะ อ่า
โอ้ยอย่างเงี้ยชอบเลยอย่างเงี้ยชอบเลยขอเป็นกรรมการ
เพราะ ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เพราะเราใกล้จะถึงสิบล้าน subscribe นะครับมาเรามาเลือก ใครจะอยู่ในโลงศพโอ้น้อยออกคนที่น้อยคือรอดมีหน้าที่แกล้ง
อ่
โอเค
พร้อมไหม
า
ได้
อู้อยากนอนในโรงจังเลย
เอออ่ะอ่ะถ้างั้นชาบก็ไม่ต้องเล่นก็ได้
อ่ะลงเลยลงเลย
เชิญ เชิญครับชาบ
เอ้ยเล่นดีกว่าเล่นดีกว่าเพื่อ
อ่าโอเค
ให้
ความ
โอ้
คุยกันให้เคลียร์นะโอน้อยออกนะห้ามออกกันไกลนะ
สนุกสนาน เออห้ามออกไปประหลาดนะ
อ่าเอาไกลนะ
ไม่
วิ่งเป็น
ต้องดามหรือข่าวแค่นั้น
อ่า
โอเค
อ่าโอเค
โอเคพร้อมไหมโอ้น้อยออก
ได้
ชาบกับเอ็มก็ไปเตรียมของที่จะแกล้ง
รอด มา
คือในโรงอ่ะบางโรงจะมีกระดาษทรายนะจ๊ะ
กระดานทราย
อ้าว
ใช่แล้วบางโรงอาจจะดีหน่อยมีผ้าห่มให้
เฮ้ย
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 มันอยู่ที่ว่า
อันนี้คือซูมเอาเหรอ
สุ่มเอาแล้วแต่เลือก
ใครที่น้อยมีสิทธิ์เลือก
อ่าได้
อ่า
อะไรก็ได้
โอเค
อ่าโอเค
นะ
อะไรก็ได้นะโอ้น้อยอ่ะ เอ้
พี่บอยพี่บอยได้เรียก
ยบอย
อันนี้
เอ้
เอ้
อันนี้
ย
ย
อันนี้
อ่ะมาไปยิงฉุบไปยิงฉุบเอ้ย
ไป
อันไหนอันไหน
ขอขอฟังนี้
เหมือนกันเหมือนกัน
มีการเคาะโลงด้วยมีการเคาะโลงด้วย
เงียบเงียบเงียบไอ้ไอ้อ่ะ เต็มออก เฮ้ย
อันนี้สุกกว่า
อ่ะ
เอาทุเรียน
อ่ะนี่อ่ะ เอานี้นายคือนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคถ้างั้นเรามาเปิดเราดูว่าใครได้อะไรบ้าง
อ่า
มา
แทนแทนแทน
พาม
เอ้ย
ผ้าอยู่นี่
บอยได้มากผมได้ได้อะไร
ขอเพื่ออะไรเหมือนกันเนี่ยเลยสองคน
โอ้ กระดาษทรายเหรอ
โอ้ อันนี้ลองลองหนุนมันจะสบายดีอันนี้กระดาษทรายอ่ะ
โอ้ โอเคก็ถ้างั้นพร้อมที่จะลงนะเดี๋ยวก่อน เสื้อ Rise My Mate Nate มันดีเกินไปที่จะที่จะโดนแกล้งตอนที่อยู่ในโรงเนี่ยผมขอถอดเสื้อ
รู้เยอะรู้เยอะรู้เยอะ
ถ้าใครอยากจะซื้อเสื้อสวยและดีขนาดนี้ซื้อได้ที่ my mate nate dot com นะครับ
โอ้โห
ลงกันเลยแล้วก็เราเริ่มนับเวลานะใครจะอยู่นานที่สุดชนะโอเคขอขอบคุณที่เป็นสปอนเซอร์ของเราเลยนะครับเราพร้อมแล้วนายพร้อมไหม
พร้อมอยู่นอนแล้วนะไป
บอยพร้อมไหม
โอ้ยโอ้ยยังไม่ลงเลยอ่ะเฮีย
มืออ่อน
นี่ตายแน่เลยบอกเลยว่าเราตายสองคนนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมไหม
โอเคหนึ่งสองเริ่ม
ปิดไปปิดไป
ปิดปิดปิด
เริ่มจับเวลาได้
โอ้ยพอมีไฟแบบช่วยขึ้นเยอะ
รอเวลานี้มานาน
บอย
อ่ะ
บอยได้ยินผมไหม
ได้ยินเบามาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปิดรูอากาศก่อนเดี๋ยวเขาหายใจกันไม่ออกนะเออเปิดรูหน่อยเปิดรูฮัลโหล
เปิดได้เปิดได้ ไม่ต้องเอานิ้วแย่ไม่ต้องเอานิ้วแย่
มันร้อนมากเฮ้ย
เปิด
ร้อน
เอาโอเคมาดูอะไรกันเลยลักเปิดลักเปิด
เฮ้ยพอเห็นรูเนี้ยผมคิดถึงอะไรรู้ไหม
รูอะไร
พอคิดถึงตอนไปเที่ยวเมืองจีนอ่ะแล้วเวลาไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ๋อที่เขาจะมีแบบนี้
โอ้โหคือแบบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ มันจะดูหรอแคบนิดนึงปั๊บหัวชน แล้ว มันร้อนมากด้วย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโรงนะฮะเราแข่งกันอยู่นะ แต่ตอนแรกอ่ะ มันยังไม่ได้เปิดไฟมันน่ากลัวมากแต่ตอนนี้พอมีไฟช่วยเอ้ยโอเค พอเห็นรูอย่างนี้นะโล่งโล่ง
ตอนนี้ครับผมอยู่ในรูนะแบบว่าอึดอัดมากเลย หายใจไม่ออก
ข้างในเป็นไงบ้างเนี่ย
ร้อนจิ๊บหายผมเหงื่อแตก
ร้อนจริงๆครับร้อน
อ้าวเขาร้อนกันน่ะทำไงดีอ่ะ
อืมผมว่าผมมีตัวช่วยนะถ้าเขาร้อนอ่ะพี่ก๊อฟเหรอเออ
เออ
อะไรวะ
ลมเหรอ
คิดว่าน่าจะเป็นพัดลมแหละแต่เย็นกว่านั้นอีก
ไม่ใช่อะไรดีๆแน่นอน
ร้อนใช่ไหม
พัดลมไอเย็นใช่ไหม
ใช่
ร้อนจัดให้ใครร้อนที่สุดใครร้อนที่สุด
เดี๋ยวก่อนคุณทำอะไรบอกก่อน
ใครอะไรวะใครใครใครร้อนใครร้อนใครร้อนที่สุดตอนเนี้ย
เนท
เนทเหรอ
เนท
เอาเนทเอาเนทร้อนที่สุด
เดี๋ยวร้อนสุด
นายหายใจไม่ออกนาย
เอ้ยมาแล้ว พอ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 
พอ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 
เอาใครใครร้อนอีกใครร้อน
ใครร้อนอีกใครร้อนอีกเยี่ยมเลย
ตายเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เยี่ยมเลยไอ้ยนายไม่พูดเลยอ่ะ
นายร้อนเปล่า ฮัลโหล
ใจร้อน
ไอ้นายร้อน
โอ้ โอ้ โอ้ดีดี
ใหญ่เกิน
โอ้ยพี่ดูหายใจไม่ออกเลยแล้ว
อ่ะพอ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 
พี่บอยร้อนไหมพี่บอยร้อนไหม
อ่ะพี่บอยพี่บอยคนอื่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอย
กูเปิดฝากูเปิดฝาเทนะ
อัดให้หมดถุงอัดให้หมดถุง
กูเปิดฝาเทนะ เยอะ
โอ้ยเข้าปาก เอาไว้ครบ
พอแล้ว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  เย็นหรือยัง
เป็นไง
คนร้อนกันอ่ะ
ขยับออกขยับออก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย็นแล้วใช่ไหม
อ่ะตอนตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาพักผ่อนตามอัธยาศัยไปก่อนแล้วกัน
ผมเลือกโอ้โหอันนี้ อ่ะ มองที่กล้องตลอดนะปุดขอ แต่ ผมผลักนำแข่งไปทางนู้นและผมจะพยายามหลบรูนี้
โอ้ยโอ้ยตอนนี้เย็นมากเราต้องเอาน้ำแข็งออกไปก่อนอ๋อเอาลงไปข้างล่างก่อน อ่าอุ้ยไปทางนู้นก่อนกูเย็นมากพอแล้ว
แต่ผมรู้สึกแล้วนะว่าน้ำแข็งมันเข้ามา รู้สึกดีขึ้นนะ สำหรับผมเนี่ยน้ำแข็งเข้ามารู้สึกแบบว่าเนี่ยดีขึ้น
มามันสิบนาทีผ่านไปแล้วผมว่าเขาน่าจะอยู่ได้แล้วใช่ไหมสบายดีกันไหมข้างใน
ก็โอเคนะโอเค
เออโอเคใช่ไหมตอนนี้ตอนนี้โอเคอยู่พี่บอย
ไม่ค่อยโอเคอะ
ทำไมพี่บอยเป็นอะไรทำไมถึงไม่ค่อยโอเคพี่
น้ำแข็งเยอะมาก
อ๋อน้ำแข็งเยอะ เอาดีกว่าผมว่าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันสักหน่อยดีกว่าไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกมอะไรวะ
เกมง่ายๆเกมเป็นเกมบวกเลขง่ายๆนะเรามาแบบทดสอบทดสอบปัญญาเชาของทีม My Mate Nate หน่อย
จัดมาจัดมา
จัดมา
ชาวปัญญา
โอเคกติกาง่ายๆคือเดี๋ยวผมจะถามคำถามตัวเลขไปนะผมเป็นโจทย์เลขนะใครที่ตอบถูกคนแรกคนนั้นรอดส่วนสองคนที่ไม่ตอบก็โดนน้ำเย็นแทนแล้วกัน
โอ้ย
จริงๆเออเอาข้างข้างในมันร้อนไงก็เออหาอะไร
เรามาลอง test กันสักหนึ่งคำถามก่อนไหม
เอาไหม
อ่า test test รอบนึงก่อน
อ่ะ
อ่ะโอเคมา
หนึ่งคูณห้าเท่าไหร่
ห้า
ห้า
เออต้องตอบเร็วแบบนี้นะจ๊ะ
เอา
เสียงดังฟังชัดนะครับเสียงดังฟังชัด
เอออ่ะพร้อมยังครับผม
พร้อม
พร้อมนะครับข้อแรกนะผมฟังดีๆนะ
ตั้งใจตั้งใจ
เจ็ดบวกแปดบวกสิบสี่บวกสิบสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ
มาตั้งแต่บวกแปดแล้ว
สี่สิบสาม
สี่สิบห้า
เรียบร้อยเดทตอบถูกนะครับอ่ะลงเลย
ได้ ปกติก็แย่แล้วมันมาอยู่ในอย่างนี้คิดไม่ออกเลย
ผมรอดด้วย
เดทรอดป่ะพี่บอย
ทีหลังคิดเลขเร็วๆดี
โอ้โห โอ้โห
ร้อนเลยร้อนเลย
ผมได้ยินเสียงพวกเขาร้อง ไอเอ็มไอสัตว์พอแล้ว
อ่าพอแล้ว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 
พอแล้ว
โอ้โห
ไม่ไม่อ่ะพี่บอยไม่หายร้อนเลยเขา
อ่ะพี่บอยไม่หายร้อน
พอแล้วพอแล้วบอย
บอยบอยกับนาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 มีคนแย้มไว้อย่าออกอย่าออกอย่าออก
ไม่ยอม
ยอมเหรอ
ไม่ยอม
อ่าโอเคไม่ยอม
ไม่ยอมแต่มันเย็น
เมื่อกี้อาจจะยากไปผมเดี๋ยวรอบนี้เอาง่ายๆแล้วกันอันนี้ง่ายง่ายกว่าเดิม
ได้ยินเสียงใครก่อนคนนั้นถูกนะ
โอเคไหม
เอาเอาเสียงเสียงมาทางนาย
พร้อมไหมครับห้าคูณศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ศูนย์
พี่บอยเร็วสุด
พี่บอยเร็วสุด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 
อะไร
โอ้ยร้อน
รู้เยอะเหรอรู้เยอะ รู้เยอะ รู้เยอะ
ฮัลโหลนาย
โอ้ ไม่อยากคุย
พี่บอยก็ร้อน มีคนเปิดมีคนเปิด
มีคนเปิดมีคนเปิด
บอยไม่โดนบอยไม่โดน ผมชนะ
โอ้พี่จ้าเบรก
ได้ได้ได้
ก็บอกให้เรียนไม่เรียนนะคิดเร็วๆอ่ะโอเคผมจะถามคำถามนะใครตอบเร็วชนะนะ
โอเค
อ่ะเราไม่ได้เลือก
ประเทศที่อยู่ในทวีป
เว้ยเว้ยเอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่
โอ้ยทวีปเลยเหรอ
ชื่อประเทศที่อยู่ในทวีป แอฟริกา
ออสเตรเลียออสเตรเลียออสเตรเลีย
ฮะผิดบอยผิด
เดี๋ยวตอบดิ
แอฟริกาใต้
เออ
ออสเตรเลียเอเชีย
ออสเตรเลียไป
ออสเตรเลียเอเชีย
กรรมการผิดด้วยออสเตรเลียไม่ใช่เอเชียนะเว้ย
ออสเตรเลียคืออะไร
ออสเตรเลียคือทวีปโอเชียนะ
รู้เยอะเหรอเรารู้เยอะเหรอ
ไม่รู้เยอะไม่รู้เยอะ
อี
ครับ
พี่เนทลองชิมไหมว่ามะเขือเทศแท้
ไม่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 ผมไม่แพ้ ผมตอบถูก
โอเคตอบถูกไม่โดนตอบถูกไม่โดน
เกมนี้ไม่ยุติธรรมด้วย
ตอบถูกไม่โดนตอบถูกไม่โดน
เขารู้ไหมว่าแท้หรือปลอม
ตอบก็เร็วดันผิดอีกคนเถอะ
นี่ออสเตรเลียมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อ่ะคำถามนี้มันเกี่ยวกับนักมวยเหมือนกัน
โอ้ยบอยได้เปรียบ
ไม่ได้เปรียบ Idol Fight ใครต่อยชนะน็อกยกมาคนหนึ่ง
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้
อ้าว
อ่า
โอ้ย
คิดว่า
เวอร์
ง่าย
ง่ายไหมง่ายพี่บอยคิดไม่ทัน
บอยก็ชนะ
คิดว่าตัวเองชนะน็อกหรือเปล่า
เนทก็ชนะ
พี่บอยเอ็มเสียดายเอ็มว่าบีบให้หมดเลยก็ดีเลย
โอ้ยเข้าปาก
<laughs>
เอาเฟรนช์ฟรายไหม
มีเกมพิเศษให้เลือกสีที่ชอบ
อืม
ใครชอบสีอะไร บอกมาได้เลย พี่บอยชอบสีอะไร
เจ้าสีด
อ่ะสีดำเหรออ่ะสีดำก็ต้องสองอันผสมกันสีดำสองอันผสมกันเป็นสีดำอ่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออ
ำเรามีอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ่าสีแดง
อ่าสวย
อ่าโอเค
อ่าสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์
สวยสวยสวย
อี
มีเฟรนช์ฟรายไหม
ลูกอมให้ลูกอมไปกิน
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆนะ
เฮ้ยมันคืออะไร เอ้ย เอ้ยกิน
อี
โอ้ยมันร้อนด้วย
ว้ายเฮ้ยมันตกใจ เฮ้ยเฮ้ย
อี
เฮ้ยอะไรวะ
มันร้อนด้วย
เฮ้ยทำไมมันร้อนอ่า
ร้อนมันตากแดดไง
โอ้ยมันร้อน โอ้ยมันไม่ไอ้ยะ
มีสีแดงแล้วก็ต้องมีสีเหลืองตามลงไป
โอ้ย
มันไม่มีที่จะอยู่แล้ว
กลิ่นแรงใช้ได้นะกลิ่น
เยี่ย
กลิ่นแบบแรงมากอ่ะ
พร้อมยัง
เอาสามสิบวิไหม
เดี๋ยวผมขออีกสามสิบวิได้ไหม
เอาขออีกสามสิบวิสามสิบ
เอาสามสิบวิ
อ่าอย่าแป๊บนึงสามสิบวิใช่ไหมได้อย่าแป๊บนึง
เฮ้ยผมเห็นข้างบนคุณทำอะไร
ก็ขออีกสามสิบวิไง
ขอสามสิบวิสามสิบวิ
ตะกี้น้ำเย็น
ก็ขอสามสิบวิไง
สามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิ
ไม่ต้องแรงนะไม่ต้องแรงนะไม่ต้องแรงนะ ไม่ต้องแรงนะ
น้ำร้อน
นายนายจุกขึ้นมาให้มันเห็น
โอ้ โอ้น้ำมันร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
ร้อน
อ่าโอ้โอ้จริงนะโอ้มันร้อน
เฮ้ยมันร้อนจริงนะ
อู้ร้อนจริงร้อนจริงอ่ะพี่บอยอยากร้อนพี่บอยอยากร้อน
พี่บอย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 เย็นละเย็นละ
พี่บอยหนาว
เปล่าเปล่าโอ้โห โอ้ยโอ้ยร้อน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 ได้ได้ได้พอก่อนพอก่อน
พอยังพอยัง
นายแม่งซาดิสว่ะ
ฮัลโหลพี่บอย
พร้อมยังล่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ยพออ้าวโอ้ยมึงไอเอ็มมึงจะให้กูร้อนเย็นร้อนเย็นไม่ได้เดี๋ยวกูไม่สบาย
อ่ะอ่ะผมพร้อมแล้ว
อ่าโอเค
ตอบเร็วชนะนะ ตอนนี้ทั้งสองคน อยู่ประเทศอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะอ้าว อ้าว
ฮัลโหลเนท
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮัลโหล
เว้ยเว้ยแป๊บนึงขอขอ
ตอบไม่ทันนะอยู่ประเทศไหนก็อ่าลงไป ลงไปอู้
โอ้
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม
โอ้ โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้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 
อีกจะอีกจะอีก
นี่เลย
โอ้ไม่ไหวพูดเละเลย
มันล้นมานี่เลย
โอ้ย
ทำอะไร
พอแล้วโอ้โหมัน
สติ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 
บอยชนะ
เดี๋ยวเพื่อนระวังของผู้ชนะก็เดี๋ยวเราถมพี่บอย
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่บอยชนะเหรอพี่บอย
ชนะแล้วออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอยเอมี่ระวังให้พี่บอยเอมี่ระวังให้
เทน้ำเทน้ำเทน้ำ
ชนะชนะแล้ว
โอ้ ออกมาเลย
เป็นไงพี่
โอ้ย
โอ้โหเด็กน้อยพ่อแม่
ไม่รู้สึกเหมือนว่าชนะเลยอ่ะ
ลา
โอ้
หยิบได้หยิบได้
พี่บอยไม่ใส่ไม่ใส่ โอ้ย
ซอสมะเขือเทศมันแย่จริง
โคตรเหมือนอ่ะไอ้คนเหม็นอ่ะ
ถ้าผมโดนซอสมะเขือเทศนะตั้งแต่แรกผมแพ้
อันนี้ก็แพ้เหมือนกัน
โอเค
แล้วดู เนี่ยดูโลงผม
ชุ่มฉ่ำอ่ะ
บอยบอยบอย
ขี้มูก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 
โอ้จริง
อย่ามากัน
นี่แม่งโอ้แม่งกลิ่นแม่งสุด
เฮ้ยกินกินมาเออ บอยชนะดีใจด้วย
เย้
อย่าลองเลย อย่าลืมติดตามช่องบอยรีวิวของช่องโค้ชไนท์ช่องโซเชียลวันและ My Mate Nate
ขี้มูกขี้มูกติดจมูก
ขี้มูกขี้มูก
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ